ค่ะสวัสดีค่ะนะคะขอบพระคุณท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นอย่างสูงค่ะขอเรียนเชิญท่านรับรองที่โซฟานะคะผ่านมาทั้งหมดครั้งที่ 13 แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่ 13 นะคะแต่ว่าทางกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยได้เข้าร่วมก็มี VTR นะคะเป็นบรรยากาศภาพเรื่องราวความประทับใจในการ นครศรีธรรมราชค่ะซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่2ของกรุงเทพมหานครและเป็นครั้งที่2ที่เราคว้า ได้ปิดตัวลงไป2ปีด้วยกันนะคะแล้วก็กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งในปีงบประมาณของ 2500 นครของเราได้เข้าร่วมการแข่งขันนะคะแต่ครั้งนั้นที่1เลยของระดับประเทศด้วยนะคะและในครั้งนี้ค่ะนะคะครั้งที่ระดับประเทศอย่างสง่างามเป็นตัวแทนของกรุงเทพมหานครค่ะ เป็นพวงมาลัยผลงานของน้องๆนะคะที่ได้ลำดับที่1และจะเข้าสู่เวทีการประกวดของการแข่งขันเองนะคะที่ท่านรับไปเนี่ยเป็นโรงเรียนนะคะมีวัดปทุมวนารามชัยศรีนะคะโดยนะคะหน่วยงานที่เป็นเจ้าของงานก็คือท่านผอ.ผู้อำนวยการกองเสริมสร้างสมรรถนะนักเรียนนะคะแล้วก็ร่วมกับประธานทั้งหมดนะคะภาพนี้เราจะกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะทางการศึกษานะคะและนี่เป็นพิธีเปิดค่ะพิธีเปิดนะคะครั้งที่ 12 โดยท่าน นายกผู้จัดการสำนักงานปรากฏโครงงานนะคะโครงงานทั้ง8กลุ่มสาระนะคะ
กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้เชิญกรุงเทพมหานครจัดส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการและงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศประจำปี 2567 ซึ่งครั้งนี้เทศบาลนครเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน กำหนดการแข่งขันระหว่างวันที่ 2-5 กันยายน 2567 กรุงเทพมหานครได้เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการระดับประเทศมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งแรกณเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลรวมเป็นลำดับที่ 4 ของประเทศ ครั้งที่ 2 ณ เทศบาลเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับรางวัลเป็นลำดับที่ 1 ของประเทศ และครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ณ เทศบาลนครเชียงราย จังหวัดเชียงราย กรุงเทพมหานครได้จัดส่งนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 301 คน เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 83 รายการ จากทั้งหมด 108 รายการ ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร และข้าราชการครู ให้มีศักยภาพได้พัฒนาศักยภาพทางด้านวิชาการ และแสดงความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการ เป็นการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของกรุงเทพมหานคร และเพื่อให้นักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากรุงเทพมหานคร ได้มีโอกาสแข่งขันด้านวิชาการกับนักเรียนและครูในโรงเรียนสังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ในระดับประเทศ ก้าวไปสู่การแข่งขันระดับนานาชาติต่อไป รวมทั้งได้มีโอกาสสร้างสัมพันธ์อันดีกับนักเรียนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ๆ ด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้เกียรติกล่าวโอวาทเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ขอกราบเรียนเชิญ
ในสังกัดกรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับ ก็ผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาพบพวกเรา ในวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่น่า ตื่นเต้นนะเราจะได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ก็ผมว่าหัวใจหลักเนี่ยคือไม่ใช่ต้องไปเอาชนะเลิศนะ ผมว่าหัวใจหลักคือว่าเราไปพบเพื่อนที่อยู่ทั่วประเทศ อันนี้สำคัญเพราะว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขามีมาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยถูกไหมถ้าผมว่าเรื่องแพ้ชนะชนะได้ก็ดี แพ้ก็ไม่เป็นไร ว่าหัวใจคือว่าได้ไปเจอเพื่อน ได้ไปรู้ว่านักเรียนที่จังหวัดอื่นน่ะเขามีอย่างไร ถ้ามีโครงการก็มีโครงการก็มีแนวคิดอย่างไร เอาอะไรที่มาปรับปรุงของเราให้ดีขึ้นบ้าง ทั้งคณะผู้ฝึกสอนและอาจารย์นะครับแต่ว่าอย่าไปกังวลกับเรื่องผลแพ้ชนะมาก เพราะว่าคนชนะมีน้อย คนที่ไม่ชนะเยอะกว่าถูกไหมแต่หัวใจคือว่าเราไปเจอเพื่อนใหม่ ไปดูที่ว่าที่อื่นเขาก้าวหน้าอย่างไร เอาจุดแข็งเขามาปรับปรุงเราอย่างไร อย่างเรื่องสุนทรพจน์เนี่ย คนอื่นเขาพูดยังไงถึงได้ชนะ เอามาปรับปรุงตัวเองยังไง มันอย่าไปกังวลกับผลการแข่งขันมากถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะได้ที่หนึ่งหรือที่สี่หรือจะได้ที่ไหนผมว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ว่าเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหม เราได้เพื่อนใหม่เพิ่มเติมไหม เพราะฉะนั้นเราไปเนี่ยก็ไม่อยากจะให้วัดที่ว่าได้รางวัลที่หนึ่ง กี่รางวัล อยากจะให้วัดได้เพื่อนใหม่ มากี่คน ได้ความรู้ใหม่ๆมาเยอะแค่ไหน มันก็อย่าไปกังวลกับเรื่องแพ้ชนะมากนะผมว่า มันมีหลายปัจจัยเกี่ยวข้อง แต่อยากได้ความรู้อยากได้เพื่อนใหม่อยากได้มีเครือข่ายกลับมารู้จักเพื่อนที่เชียงรายเพื่อนร้อยเอ็ดเพื่อนทั่วทุกภาคเลย อย่างน้อยมีเพื่อนใหม่สัก10 คนได้ไหมแต่ละคนรู้จักเพื่อนที่อื่น แล้วก็ติดต่อแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะ แล้วผมเชื่อว่าความรู้ในโลกมันมีเยอะ เรากรุงเทพมหานครถึงแม้จะเป็นนครหลวงก็ตามอ่ะ หรือว่าคนเก่งจำนวนมากไม่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะอยู่ในจังหวัดอื่นด้วยนั่นเราก็ต้องเปิดใจแล้วก็รับ คนอื่นเขาว่าเขายังไงโรงเรียนไหนก็มีการฝึกสอนที่ดี พวกอาจารย์ไปด้วยไหมอาจารย์ มีอาจารย์ไปเยอะไหม ก็ลองดูว่าโรงเรียนเนี่ยเขาเก่งอ่ะเขามีวิธีการสอนอย่างไร เราก็ต้องไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน นะอย่าไปโอ้เราเป็นกรุงเทพมหานครเราเป็นเมืองหลวงไม่ใช่เลย เพราะเรามีช้างเผือกเยอะแยะคนเก่งๆก็อยู่ต่างจังหวัดไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน ไปอย่างไม่มีอีโก้อะแล้วก็ไปดูว่าเพื่อนๆเราทำไมเขาเก่งเขาทำยังไงถึงเขามีความสามารถเขาฝึกสอนยังไง แล้วก็เปิดใจเพื่อรับความรู้ใหม่ๆรับเพื่อนๆใหม่ๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคน เดินทางโดยปลอดภัยนะผมว่านี่คือเรื่องสำคัญเลยว่าเราไปรถบัสใช่ป่ะหรือไปเครื่องบิน
ไปรถบัสค่ะ
รถบัสของใครอ่ะไม่ใช่ของกทมใช่ไหม
ของเราด้วยค่ะ แล้วก็จ้างเพิ่มด้วย
อ๋อ รถบัสกทมต้องดูดีนะสภาพมันได้เรื่องไหม
ได้เรื่องค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไปอย่างมีสตินะช่วยดูแลอย่าสนุกสนานเฮฮาจนเกินเขตขีดนะ ค่อยๆไปแล้วก็ ไปอย่างระมัดระวังมีสติดูแลเพื่อน ร่วมทางให้ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะแล้วผมคิดว่าถ้าได้คุยกับรองสานนท์มีการคัดเลือกอย่างเข้มข้นใช่ไหมไปในโรงเรียนมีการแข่งขันมาท่านบอกว่าพวกเราก็ขอให้ภูมิใจนะว่าเราถือว่าเป็นสุดยอด ของนักเรียนในแต่ละสาขาของกรุงเทพมหานคร ก็ขอให้ไปแล้วขอให้คิดว่าตัวเองอ่ะมีกทมแปะตรงหน้าผากนะ เราเป็นตัวแทนของกทม มันก็ต้องคิดถึงศักดิ์ศรีคิดถึงเป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนของนักเรียนเพื่อนๆเราอีก 200,000 คนน่ะที่ไม่ได้ไป เราถือว่าเป็นตัวแทนของคน 200,000 คน ก็ขอให้คิดถึงทำตัวให้เหมาะสมกับการเป็นตัวแทนของกรุงเทพมหานคร แล้วก็อย่าไปเคร่งเครียดกับเรื่องผลแพ้ชนะมาก ขอให้ มีน้ำใจเป็นนักกีฬาได้เพื่อนใหม่ แล้วก็เปิดใจรับความรู้ใหม่ๆเยอะนะครับ โอกาสนี้ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ทั้งคณะนักเรียนผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่ก็ประสบความสำเร็จในการร่วมแข่งขันนี้ แล้วก็สามารถเอาความรู้ สิ่งใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆเนี่ยมาพัฒนาการศึกษากรุงเทพมหานครให้เข้มแข็งต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณของคณะผู้บริหารจากกรุงเทพมหานครและสำนักการศึกษารวมทั้งผู้บริหารจากเราพร้อมแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ มือขวาเฮ้ ส่งพลังไปที่รูปเลยค่ะยิ้มหวานๆเลยลูกเรียบร้อยมือขวา เฮ้ ไม่มีเสียงด้วย ส่งเสียงไป ถอดออกนะคะ โอเคพร้อมแล้ว มือขวาหน่อยค่ะ
เหนื่อยนักพักนอนเถิดนา อยู่ร่วมชายคา ตลอดไป จับคู่จูจีประคองเหมือนพี่กับน้องเคยร่วมอยู่กิน ตะวันและฟ้า พี่จ๋าน้องเฝ้าทวิน จะคอยจนชั่วชีวิต น้องลืมไม่ลง
ด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลย แล้วคนเมื่อกี้นะลูกเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่ง เราจะเก็บรองผู้ในการสำนักการศึกษา ท่านชนินพึ่งบุญณอยุธยานะคะ ท่านผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีการศึกษานะคะ และยังมีนะคะท่าน ผู้ในการกองเสริมสร้างสมรรถนะนักเรียนนะคะ ท่านอริสรารัตนพงศถิตซึ่งเป็นเจ้าภาพงานในครั้งนี้ และผู้บริหารจากโรงเรียนในสังกัด